สวัสดีนะคะ วันนี้เรา มาดูช้างที่วังอาทิตย์นะคะอาบน้ำ พี่วันดี เขาหนาวนะคะ อากาศหนาวมากเลยนะคะ โอ้น่าวันดี วันดีโอ้ เออ อ่ะอ่ะวันดีลุกไม่ขึ้นนะคะ วันดีลุกขึ้นหรือไม่ขึ้นนะคะ วันดีเอ้า เล่นน้ำแรงมากนะคะวันดี <laughs> วันดี อากาศหนาวมากเลยนะคะ อากาศหนาวมากเลย ลงน้ำแล้ว <laughs> มีแต่ไม่มีไม่ช้างไม่ทุกเชือกไม่กล้าลงน้ำนะคะ ไม่กล้านอนลงได้แต่ไม่กล้านอนนะคะเพราะหนาว <laughs> อากาศหนาววันนี้หนาวตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ลมก็แรงเมื่อวานก็ลมแรงวันนี้ก็ลมแรงนะคะ ตาโลรู้จักเป่าด้วยนะคะ วันดี วันดี อากาศหนาวช้างไม่กล้านอนเล่นน้ำเลยนะคะ ทั้งควานทั้งช้างนะคะ เยอะวันดีก็รู้จักเป่ากับเขาด้วยนะคะ เอาเป่าเลยวันดี วันดีกับบานเย็นนะคะ เออ เอาเป่า รู้จักเป่าด้วยนะคะ แต่วันดีพี่วันดีเป่าน้ำนะคะตลก เป่าเป็นทุกเชือกเลยนะคะ สีเชือกหันหน้ามานี้นะคะ ละอองน้ำถึงนี่เลยนะคะ วันดีเป่านึกว่าวันดีทำอะไรไม่เป็นโอ้วันดีเป่าน้ำเป็นตัวนี่ ช้างหนาว อากาศหนาวช้างไม่กล้าลงน้ำเล่นน้ำนะคะ <laughs> ตัวนั้นยังไม่ได้ลงนะยังไม่ได้นอนนะไอ้น้ำถูกตัวเลยนะคะ <laughs> ไหนเลี้ยงแถวทางนี้นี่ วันดี จะไปแล้วหนาวบ่วันดี อากาศหนาวช้างไม่กล้าลงน้ำเลยลงได้แต่ไม่กล้า เอาน้ำถูกตัว ได้แป๊บเดียวนะคะ น้องตัวใหญ่มากเลยนะคะ ขึ้นข้างบนได้นะคะ วันนี้มีแขกมีลูกค้า ลูกค้ามา 2-3 คันรถนะคะ มาดูช้างนะคะขึ้นจากน้ำแล้ว ทาโร่เขากลัวตัวใหญ่นู้นนะคะเขาเสียว มันจะกลัวตัวใหญ่ทาโร่กลัวช้างตัวผู้สีดอนั่นนะคะ ฮะ นี่ค่ะโอ้สวยงามมากเลยนะคะ ท่านใดสนใจอยากมาเที่ยววังทะลุก็มาได้นะคะมา ดูน้องช้างนะคะ น้องช้างที่ตกงาน มาช่วยเหลืออาหารช้างได้นะคะ มาเยี่ยมน้องช้างมาให้อาหารช้างได้นะคะหรือไม่ก็ ช่วยมากับบัญชีของดวงกมลสารงามก็ได้นะคะ